ละหมาดถือศีลอด แต่ว่าไม่ทิ้งไอ้สิ่งที่อะไร ที่มันเป็นทัศนะที่เป็นความคิดเห็น อย่างนี้ครับ ท่านนบีบอกว่า يخرج فيكم قوم تحقرون صلاتكم مع صلاتهم وصيامكم مع صيامهم وعملكم وعملهم بعملهم นบีบอกว่าจะมีคนกลุ่มหนึ่งมันโผล่ขึ้นมาในพวกท่าน เวลาท่านมาดูมามองมาสังเกต ละหมาดของพวกท่านเนี่ย พวกท่านจะตำหนิการละหมาดของพวกท่านว่า มันด้อยกว่าพวกมัน พอมาดูการถือศีลอดของมันก็ยังเหนือ มาดูอามันต่างๆที่ทำก็ยังสู้ไอ้พวกนี้ไม่ได้ ไอ้พวกกลุ่มหนึ่งที่มันโผล่มาในพวกท่านน่ะนบีบอกว่าيقرؤون القرآن فلا يجاوز حناجرهم นบีบอกว่าไอ้คนพวกนี้มันอ่านกุรอานแล้วมันไม่เลยกระเดือกมันลงไป มันแปลว่าอะไรครับ มันอ่านแค่ปลายลิ้นไง ถ้าอ่านแล้วเลยกระเดือกเนี่ยมันลงสู่หัวใจ มันเข้าใจว่าอัลลอฮ์ใช้มันทำมันเข้าใจว่าอัลลอฮ์ห้ามมันหยุด แต่มันอ่านแค่ริมฝีปาก แค่พ่นออกไปเฉยๆแค่ปลายลิ้น มันถึงไม่ได้เอาไปปฏิบัตินบีบอกว่าيقرؤون القرآن فلا يجاوز حناجرهم อ่านกุรอานไม่เลยกระเดือกลงไป ผลเป็นยังไง ท่านนบีบอกว่าيمرق من الدين يمرقون من الدين كما يمرق السهم من الرمية นบีบอกว่าคนชนิดอย่างนี้ มันหลุดออกไปจากศาสนาเหมือนคันธนูที่มันพุ่งออกจากคันยิงของมันเหมือนกับลูกธนูที่มันพุ่งออกจากคันยิงของมัน อ่านกุรอานต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้ต้องสารพัดต้อง แต่ว่า ไอ้ที่ใช้ไม่ทำไอ้ที่ห้ามไม่หยุดเอาความคิดเห็นใส่เข้ามา ตอนที่ผมมาคุตบะห์ที่นี่ ผู้ใหญ่สามคนบอกว่า ถ้าเธอรับปากนะ ฉันจะไม่ให้ลูกหลานวงศรมายุ่งกับเธอเลย แต่มันมีคนหนึ่งครับ ที่ผมจะเล่าก็คือมันมีคนหนึ่ง ผมมาคุตบะห์พอเสร็จแล้วมันบอกว่าคุตบะห์ต้องแบบนี้สิคุตบะห์ต้องแบบนี้สิกุรอานต้องอย่างนี้สิหะดีษต้องอย่างนี้สิ ผมก็รับปากบอกเออดี ศุกร์หน้ามึงมานะแล้วกูจะมานั่งฟัง ตั้งแต่วันนั้นจนกระทั่งทุกวันนี้มันไม่โผล่หน้ามาเลย แต่มันมาสอน ท่านครับ กุรอานเรียนรู้เพื่อการปฏิบัติ บอกในสิ่งที่ผิดพลาด สนับสนุนในสิ่งที่ถูกต้อง นั่นคือ ถ้าไม่อย่างนั้นก็คือกลายเป็นพวกที่อ่านกุรอานไม่เลยกระเดือก มันหลุดออกจากศาสนาเหมือนกับลูกศรที่ถูกยิงหลุดออกไปจากคันธนูคันยิงของมัน นบีบอกว่า ينظر في النصل لا يرى شيئا وينظر في القدح لا يرى شيئا وينظر في الريش ولا يرى شيئا ويتمارى في الفوق มันหลุดออกไปจากศาสนาเหมือนกับลูกธนูที่หลุดออกไปจากคันยิง นบีบอกว่าไอ้ลูกธนูที่มันหลุดออกไปจากคันยิงเนี่ย พอเราไปดูที่ปลายธนู มันไม่มีร่องรอยอะไร ไปดูที่คันธนูก็ไม่มีร่องรอยอะไร ไปดูที่ริช สมัยก่อนลูกธนูเขาใช้พวกขนสัตว์บังคับในการยิงให้มันพุ่ง ให้มันไปตรง ไปดูที่ริชที่ปลายธนูก็ไม่มีอะไรที่ปลายไอ้คันบังคับของมัน นบีบอกว่าويتمارى في الفوق ขนาดไปดูแล้วมันไม่มีร่องรอยอะไรเลย ที่ปลายธนูก็ไม่มี คันธนูก็ไม่มี ที่ตอนท้ายของมันก็ไม่มีมันยังيتمارى في الفوق มันยังดึงดันว่าของมันถูกอยู่นั่นแหละ เห็นไหม ท่านครับ เคยอ่านยาซียะห์ 23 ไหม أفرأيت من اتخذ إلهه هواه وأضله الله على علم وختم على سمعه وقلبه وجعل على بصره غشاوة فمن يهديه من بعد الله أفلا تذكرون อัลลอฮ์ถามว่าพวกท่านเห็นไหม أفرأيت พวกท่านเห็นไหม ไอ้คนที่มันเอาความคิด ความคิดเห็นอุดมการณ์ของมันเป็นเจ้า คือกุรอานอ่านไหมอ่าน แต่ว่าเอาความคิดเห็นเป็นหลัก أفرأيت من اتخذ إلهه هواه وأضله الله على علم อัลลอฮ์ได้ทำให้เขาหลงไปจากความรู้ของเขาที่ร่ำเรียนมา ที่ศึกษามา เสร็จแล้วอัลลอฮ์ก็ปิดผนึก ختم على سمعه وقلبه อัลลอฮ์ก็ผนึกการได้ยินผนึกหัวใจ وجعل على بصره غشاوة แล้วก็ปิดกั้นสายตา ไม่ใช่แปลว่าให้มันตาบอด แปลว่าให้มันมองสิ่งที่ถูกต้องไม่เห็น มองเห็นแต่ไอ้ผลประโยชน์ของมัน อัลลอฮ์บอกนะไม่ใช่เราบอก อัลลอฮ์ถามว่าถ้าหากว่าอัลลอฮ์ทำอย่างนี้ ก็ไม่ยะฮดีฮิมินบะดิลละ ไอ้มนุษย์หน้าไหนจะไปฮิดายะห์ให้กับมันหลังจากที่อัลลอฮ์ทำแบบนี้แล้ว อัฟลาตะซักกะรูน ขนาดนี้ยังไม่สำนึกอีกเหรอ ท่านครับประกาศว่าอัลลอฮ์เป็นเจ้าไม่ใช่ประกาศแค่ลมพ่นออกมาแค่ริมฝีปาก เพราะฉะนั้นมันคือการยึดมั่นเรียนรู้ทำความเข้าใจยึดมั่น และเวลาบอกที่สิ่งที่ถูกคนที่ได้ไปก็คือได้สิ่งที่ถูกไป ถ้าบอกไอ้เทาๆไป คนกลับไปแล้วมีสองพวกไอ้นี่บอกว่าใช้ได้ไอ้นี่บอกว่าใช้ไม่ได้มันฟังมาที่เดียวกันเพราะอะไรเพราะว่ามันเทาไง มันเทา มันไม่ดำมันไม่ขาวมันมาเทาๆเพราะฉะนั้นมาฟังอยู่ด้วยกันนี่แหละแต่ออกไปทะเลาะกัน เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นประกาศว่าอัลเลาะห์เป็นเจ้ามุฮัมมัดเป็นศาสนทูต นะ สาเหตุเนี่ยที่มันเกิดเรื่องพันนี้ขึ้น นะครับในมาอิดะห์บอกว่าซาลิกะบิมาอัซวะกานูยะตะดูน วะลายะตะนาเฮานะอัมมุงกะ เป็นเพราะ การดื้อดึงเป็นเพราะการละเมิดขอบเขตเป็นเพราะการไม่ห้ามคนทำละเมิดบัญญัติศาสนา ลายะตะนาเฮานะอัมมุงกะริน สาเหตุเป็นเพราะแบบนี้ ละเมิดขอบเขต ดื้อดึงต่อคำสั่ง แล้วก็ไม่ห้ามปรามการกระทำชั่ว การฝ่าฝืนดื้อดึงไม่ห้าม ท่านดู81อันมาอิดะห์ อัลลอฮ์บอกว่า วะลากานูยุมินูนบิลลาห์วันนบี วะมาอุนซิลอิลัยฮิ คนพวกนี้ถ้าหากว่า เขายึดมั่นศรัทธาต่อพระองค์อัลลอฮ์ และนบี และบทบัญญัติที่อัลลอฮ์ประทานลงมายังท่านนบี วะลากานูยุมินูนบิลลาห์ วันนบี วะมาอุนซิลอิลัยฮิมาอุนซิลอิลัยฮิก็คือบทบัญญัติที่อัลลอฮ์บัญญัติให้ท่านนบีมาบอกมาสอน ถ้าเขาศรัทธานะ อัลลอฮ์บอกว่า มัตตะคอซูฮุมเอาลียะ พวกมุมินเนี่ย จะไม่ยึดเอาคนชนิดอย่างนี้มาเป็นพวกพ้อง เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าใครสักคนหนึ่งยึดคนประเภทนี้มาเป็นพวกพ้อง มัฟฮูมมุคอลฟะห์ ถ้าหากว่าใครเรียน ความหมายในมุมกลับก็คือไม่ได้ศรัทธา เพราะเราบอกว่าถ้าศรัทธาเขาจะไม่เอาคนพรรค์นี้มาเป็นพวกพ้อง เพราะฉะนั้นถ้าเอาคนพรรค์นี้มาเป็นพวกพ้องได้คืออะไร คือไม่ศรัทธาครับ มันมีเรียนอยู่ในตัฟซีรนะครับ มัฟฮูมมุคอลฟะห์ ความหมายในมุมกลับ เพราะฉะนั้นคบใครดูบ้างครับ เขามีความรู้เรื่องศาสนาไหม เขายืนหยัดไหม ไม่ใช่มีความรู้แล้วก็อาจารย์อากมัง แล้วก็พูดอะไรก็ได้ ไม่ เขายืนหยัดไหมนะครับ ถ้าจะเอาแค่ความรู้เนี่ย ยะฮูดมันมีความรู้ครับ มันอยู่กับการที่กุรอานประทานลงมา มันเข้าไปละหมาดกับเขาอะไรกับเขาสารพัด แต่มันยะฮูดไง ความรู้ดี แต่ว่ามันมุนาฟิก มันไม่ยึดมั่นนะครับ เพราะนั้นพอมาสู่ตรงนี้นะ อัลลอฮ์บอกว่าถ้าเป็นมุมินเนี่ยไม่เอาคนชนิดอย่างนี้มาเป็นพวกพ้องหรอก มัตตะคอซูฮุมเอาลียา วะลากินนะ วะลากินกะซีรอมมินฮุม แต่ว่าส่วนใหญ่ของพวกเขาเนี่ยฟาซิกูน ฟาซิกูนเนี่ยมาจากคำว่าฟาซะกอ ฟาซะกอเนี่ยนักตัฟซีรเขาแปลว่าฟาซะกอบิมะนาคอรอยะ ฟาซิกูนคือคอริยูนอันตออะติลลาห์ เพราะฉะนั้นถ้าเอาคนชนิดอย่างนี้มาเป็นพวกพ้องเนี่ยคือพวกฟาซิกูน นอกจากไอ้คนที่มันไม่เอาศาสนามันเป็นฟาซิกูนแล้วคนพวกนี้ก็ไปเป็นพวกพ้องกับมันด้วย ฟาซิกูนคือคอริยูนอันตออะติลลาห์ คือการจงรักภักดีอื่นจากอัลลอฮ์ และมันจงรักภักดีต่ออะไร ต่อผลประโยชน์ของดุนยา ต่อพวกพ้อง ต่ออะไรก็ได้ ที่มันไม่ได้ใช่การจงรักภักดีต่อพระองค์อัลลอฮ์